เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร
<laughs> สมน้ำหน้า
แม่ครับนี่แม่ทำอะไรครับเนี่ย
แกนั่นแหละทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
ก็ ผมกำลังอาบน้ำนี่ไงครับ
อาบน้ำแล้วทำไมไม่ไปอาบห้องน้ำล่ะ
ก็ผมสะดวกอาบแบบนี้ครับผมอาบน้ำฝักบัวไม่เป็น
<laughs> นี่สินะไอ้บ้านนอก ชอบทำตัวบ้านนอกน่าอายจริงๆไม่รู้ว่าลูกสาวฉันน่ะหน้ามืดตามัวไปคว้าคนอย่างแกมาทำผัวได้ไงเนี่ย
นี่ แม่จะให้ผมพูดจริงๆเหรอครับว่าผมกับน้ำว้าเป็นผัวเมียกันได้ไง
ว้า ไม่ต้องพูดฉันไม่ชอบฟัง หงุดหงิด
อะไรของเขาเนี่ย
หงุดหงิดจริงๆนะ น้ำว้า ผัวแกมันเอาอีกแล้วนะ แม่รับไม่ได้จริงๆ แกเลิกกับมันเถอะนะน้ำว้า
แม่เราคุยเรื่องนี้กันแล้วนะคะเราสองคนเนี่ยรักกัน
แม่ก็รู้ ว่าแกสองคนน่ะรักกัน แต่ไอ้อาร์ตอ่ะ มันจะมาทำให้วงตระกูลเราเสื่อมเสียนะ
เสื่อมเสียยังไงแม่หนูยังไม่เห็นว่าอาร์ตเขาจะทำอะไรให้เราเสียหายเลย
ก็ที่มัน
พอเลยละแม่ ไม่ว่ายังไงเนี่ยหนูกับอาร์ตเนี่ยเราสองคนจะไม่เลิกกันเด็ดขาดอาร์ตอ่ะเขาเป็นคนดีแล้วหนูเนี่ยก็รักเขาไม่ว่าอาร์ตจะมาจากที่ไหนเนี่ยยังไงหนูก็รักเขาค่ะแม่
เออตามใจแก ฉันขอบอกตรงนี้เลยนะ ว่ายังไง ฉันก็ไม่ยอมรับลูกเขยไอ้บ้านนอกคนนี้เด็ดขาด จำไว้
นี่ เอาข้าวเหนียวจิ้ม
แล้วทำไมมันแดงอย่างเงี้ยฮะอาร์ต
นี่ละของแซ่บอ่ะเส้นบ้าง อาปากอาปาก อืม แซ่บปะ
อืม แซ่บ
อืม ครับปะ
ไอ้อาร์ต นี่แก เอาอะไรมาให้ลูกฉันกินเนี่ย นวะลุกขึ้นมาเลย ไอ้
แม่
ลุกขึ้นมาเลย
แม่ไม่เป็นไรหนูกินได้
กินได้บ้าบออะไรเนี่ย แกพาลูกฉันมากินของแสลงแบบนี้ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่น้ำว้าเขาแค่ชิมเฉยๆครับแล้วอีกอย่างคนที่บ้านผมเขาก็กินแบบนี้กันกินแค่พอดีอ่ะมันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ
นั่นเหมือนบ้านแก นี่เหมือนบ้านผู้ดีอย่าเอานิสัยบ้านนอกมาใช้ในบ้านหลังนี้ ฉันไม่ชอบ
แม่คะ หนูเป็นคนขอให้อาเขาทำให้กินเองค่ะ
นี่ไง นี่ไง เพราะแกไปคบคนอย่างมัน มันถึงทำให้แกเสียคนไง
เวอร์ไปหน่อยไหมแม่แต่ไอ้แค่อาหารอีสานเนี่ยมันจะอะไรนักหนา
หน้าตามันอาจจะน่ากลัวครับแต่ถ้าแม่ได้ลองชิมเนี่ย แม่จะติดใจก็ได้นะครับ ลองชิมไหมครับแม่
ฉันกินไม่ลงหรอก อาหารแบบนี้ ตามใจพวกแก ถ้าเกิดท้องเสียขึ้นมา อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน
อาร์ต อาร์ตอย่าโกรธแม่เลยนะ แม่แกเขาก็แค่เป็นห่วงอะ
น้ำว้าไม่ต้องกังวลนะ อาร์ตไม่โกรธแม่น้ำว้าเลยอาร์ตเข้าใจ กินข้าวต่อดีกว่า
ฉันจะทำยังไงกับมันดีนะ จะให้นางลูกสาวเลิกกับมันเนี่ย
อ้าวหวัดดีครับป้า
<laughs> คุณบอย
แหมเห็นหน้าผมแล้วตัวสั่นเลยนะ รู้เลยสิว่าผมมาทำไมเนี่ย
เออคือ
สิบล้านที่ผัวป้าเป็นหนี้ผมเนี่ย นี่มันก็เลยกำหนดมาครึ่งเดือนแล้วนะ ป้าจะหาเงินมาใช้ผมได้ยัง
คุณบอย เงินตั้งสิบล้านน่ะมันไม่ได้หาได้ง่ายๆหรอกนะ ป้ายังไม่มีให้หรอก
ว่าแล้วเชียว ทีตอนยืมเนี่ยบอกจะคืนตรงเวลาตรงเวลาแล้วพอตอนคืนอ่ะอ้างนั่นอ้างนี่สารพัดทุกอย่าง ผมเบื่อจริงๆนะลูกหนี้แบบเนี้ย ไม่รู้ละ ถ้าเกิดป้าไม่มีจ่ายอ่ะผมก็ต้องยึดบ้านกับที่ดินป้ามาค้ำไว้ก่อนละ
ไม่ได้นะ ที่ดินกับบ้านเนี่ยมันเป็นมรดกตกทอดตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วอ่ะ จะมายึดไปไม่ได้หรอกนะ
นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้แล้วป้าจะเอาไง
เออ ป้า ป้าไม่รู้อ่ะ
อ๋อ งั้นเงางี้ ผมมีตังออกให้ป้าอีกหนึ่งทาง
ทางออกอะไรเหรอจ๊ะ
ผมรู้ว่าป้ามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งแถมหน้าตาดีซะด้วย ถ้าเกิดป้ายอมยกลูกสาวมาแต่งงานกับผมเนี่ย ผมไม่ยอมยกหนี้ให้หมดเลย เอาเปล่า
แต่ ว่าลูกสาวป้า
ไม่รู้ล่ะ ป้าเลือกเอาแล้วกัน ว่าจะยอมยกลูกสาวให้ผมหรือยอมโดนยึดบ้าน อีกห้าวันผมจะกลับมาทวงสัญญา ผมไปละ
จะเอาอยัางไงดีวะเนี่ย
อ้าวแม่ ฉันนึกว่าแม่จะไปตลาดอะทำไมกลับมาเร็วจังอะคะ
ทีแรกก็ว่าจะไปแหละ แต่ตอนนี้ไม่มีอารมณ์จะไปแล้ว
แม่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ก็คุณบอยเจ้าหนี้พ่อของแกเนี่ย เขามาทวงเงินสิบล้านน่ะ ที่พ่อแกไปยืมเงินเขาไว้อ่ะก่อนที่พ่อแกจะเสียน่ะ ตอนนี้มันก็เลยกำหนดมาแล้วอ่ะ ถ้าเราไม่มีเงินไปให้เขาสิบล้านน่ะ เขาก็จะมายึดบ้านและที่ดินของเรานะลูก
อะไรนะคะ
น้ำว้า เลิกกับไอ้อาร์ตเถอะนะ
ทำไมหนูต้องเลิกกับอาร์ตด้วย
คุณบอยอ่ะเขายื่นข้อเสนอมาให้แม่ ถ้าแม่ไม่มีเงินไปใช้หนี้เขาสิบล้านน่ะ แม่ก็ต้องเลือกอ่ะ ระหว่าง ให้มันยึดบ้านกับที่ดินไป หรือไม่ก็ ต้องยกน้ำว้าให้แต่งงานกับมันน่ะ
แม่
น้ำว้าแต่คุณบอยอ่ะก็เป็นเศรษฐีนะลูก อย่างน้อยอ่ะ ถ้าลูกแต่งงานกับเขาอ่ะ นอกจากจะปลดหนี้ให้เราแล้วอ่ะ ลูกก็จะอยู่อย่างสุขสบายเลยนะลูกดีกว่าอยู่กับไอ้อาร์ตอีกนะ
แม่ ทำไมแม่พูดแบบนี้อะคะ ถ้าหนูชอบความสุขสบายจริงๆเนี่ย หนูคงไม่เลือกอาร์ตแต่แรกหรอก
แม่ก็ไม่อยากบังคับแกหรอกนะน้ำว้า แต่แม่ ก็ไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนอ่ะมาใช้หนี้เขาอ่ะ แกลองเก็บไปคิดดูนะน้ำว้า
นวะ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยสีหน้าดูไม่ดีเลย
อาร์ต อาร์ตว่า เราสองคนควรเลิกกันไหมอะ
ทำไมจู่ๆพูดแบบเนี้ย
ไม่รู้สิ น้ำว้าไม่รู้ว่า ต้องทำยังไงดีอะ
เกิดอะไรขึ้นหรอน้ำว้า เล่าให้อาร์ตฟังได้ไหม
คือวันเนี้ยมีเจ้าหนี้มาทวงหนี้แม่ แต่ว่าแม่ไม่มีเงินใช้หนี้อ่ะ เจ้าหนี้คนนั้นน่ะก็เลยให้ข้อเสนอแม่มา ระหว่าง โดนยึดบ้านกับ น้ำว้าต้องแต่งงานกับมัน
ฮะ ได้ไงอ่ะ แบบนี้อาร์ตไม่ยอมนะ
น้ำว้าก็ไม่ยอมเหมือนกัน น้ำว้าไม่อยากแต่งงานกับคนอื่นน่ะ แต่น้ำว้าก็ไม่อยากให้แม่โดนยึดบ้านเหมือนกันน่ะ น้ำว้าไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วอ่ะ
แม่น้ำว้าเป็นหนี้มันอยู่เท่าไหร่อ่ะ
อาร์ตจะรู้ไปทำไมอ่ะ
เถอะน่า บอกอาร์ตมาเถอะ
สิบล้าน
น้ำว้า น้ำว้าฟังอาร์ตนะ อาร์ตจะไม่ยอมให้น้ำว้าไปแต่งงานกับคนอื่นเด็ดขาด ฮัลโหล ฉันมีเรื่องให้แกช่วยหน่อยอ่ะ ด่วนเลยนะเว้ย
อ้าว อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ
คุณบอย เข้ามาได้ไงคะเนี่ย
อ้าว ก็ประตูบ้านไม่ได้ล็อก ผมก็เดินเข้ามาไง อีกอย่างป้าอย่าลืมนะ ว่าบ้านหลังเนี้ย อาจจะตกเป็นของผมเมื่อไหร่ก็ได้
บุกเข้าบ้านคนอื่นมาแบบเนี้ย พวกฉันแจ้งความได้นะคะ
นี่ ถ้าเกิดเธอจะปากเก่งอะไรอ่ะ จำเอาไว้ด้วยนะ ว่าฉันน่ะเป็นเจ้าหนี้ มีปัญญาแจ้งตำรวจ ก็เอาปัญญามาหาเงินใช้หนี้ฉันดีกว่าไหม
เออ ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณบอย เดี๋ยวป้าไปเอาน้ำมาให้ค่ะ
ไม่ต้อง ฉันมาทวงสัญญา ว่าไงสรุป จะให้ฉันยึดบ้าน หรือจะให้ลูกสาวป้ามาแต่งงานกับฉัน ป้าจะเลือกอะไร
ไม่เลือกทั้งสองอย่างนั่นแหละ
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
ฉันเป็นสามีของน้ำว้า และฉันจะไม่ยอมให้น้ำว้าแต่งงานกับแก
คนอย่างมึงจะทำอะไรได้คนในเมื่อครอบครัวเนี้ยมันติดหนี้กู
อ่ะนี่ สิบล้านน่ะ จะนับก่อนก็ได้นะ หรือให้ฉันช่วยนับก็ได้ ได้เงินไปแล้วอ่ะแล้วอย่ามายุ่งเกี่ยวกับคนในบ้านหลังนี้
อาร์ต อาร์ตไปเอาเงินสิบล้านนี้มาจากไหนอะ
ก็อาร์ตบอกน้ำว้าแล้วไง ว่าอาร์ตจะไม่ยอมให้น้ำว้าไปเป็นเมียใครเด็ดขาด
นี่พี่เงินสดสิบล้าน จากการขายที่ดินของพี่เลยนะเนี่ย โชคดีที่ที่แถวนั้นมีคนอยากซื้ออยู่แล้ว พอติดป้ายประกาศขายปุ๊บ ก็มีคนติดต่อซื้อปั๊บเลยพี่
ขอบใจแกมากเลยนะเว้ยที่ช่วยเป็นธุระให้ฉันน่ะ
ยินดีเสมอพี่ ว่าแต่พี่จะเอาเงินสิบล้านนี่ไปทำอะไรเหรอ
ไปช่วยใช้หนี้ให้แม่ยายอ่ะ
ฮะ แม่ยายเขาเกลียดพี่จะตายไม่ใช่เหรอ พี่จะไปช่วยเขาเนี่ยนะ
ทำไงได้วะ ก็รักลูกสาวเขานี่ ยังไงขอบใจแกมากเลยนะเว้ยส่วนต่างที่แกขายได้เนี่ยแกก็เอาไปเลยฉันให้
โอ้ขอบคุณมากพี่
ได้เงินแล้วก็กลับสิครับ ยืนรออะไรอยู่อะ
เออกูไปก็ได้วะ
นี่เธอ ไปขายที่ดินมาใช้หนี้ให้ฉันเหรอ
ครับ เพื่อคนที่ผมรักอะ ผมทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ
ทั้งที่ฉันน่ะ ดูถูกเธอ รังเกียจเธอทุกอย่าง แต่เธอ ก็ยังไปเอาเงินมาช่วยใช้หนี้ให้ครอบครัวฉัน ทำไมล่ะ
ผมรักลูกสาวคุณป้าไงครับ ผมเห็นน้ำว้ากับคุณแม่เนี่ย เป็นเหมือนคนในครอบครัว ถึงคุณแม่จะไม่เคยเห็นผมเป็นคนในครอบครัวก็ตามครับ
อาร์ต แม่ขอโทษนะ แม่ขอโทษจริงๆ ที่แม่เคยดูถูกเธอ แต่ตอนนี้ แม่เข้าใจแล้ว ว่าลูกสาวแม่ เลือกคนไม่ผิดจริงๆ เธอเป็นคนดีจริงๆ แม่ขอบคุณมากๆนะ ที่ช่วยใช้หนี้แทนครอบครัวของแม่เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกครับ เปลี่ยนจากคำขอบคุณและคำขอโทษเนี่ย เป็น ยอมรับผมเป็นลูกเขยก็พอครับ
ได้สิ ต่อไปเนี้ย แม่จะไม่ขัดขวาง แม่จะไม่รังเกียจเธออีกต่อไปแล้ว เพราะแม่รู้แล้ว ว่าแม่ โชคดีแค่ไหน ที่มีลูกเขยอย่างอาร์ตอะ
ขอบคุณนะครับแม่ที่เปิดใจให้ผม